thank <laughs> you สวัสดีครับผมทางเรานะครับมาจาก m o เตอร์ไซค์ o คแ o คชั่ o มอเตอร์ไซค์โคคืออะไรหนึ่งเลยเป็นเพจขายรถนี่สภาพแบบนี้นะครับสองทางเราเล่นอยู่ใน t i กต o k แล้วก็เร็วๆนี้จะมีชแนลยูทูบชแนลยูทูบนะครับมีแล้วนะครับคนติดตามไม่ต่ำกว่าเกือบ3,000แต่ใน t ิกต o k ตอนนี้ใกล้ทะลุ2,000 200, สนคนติดตามแล้วเพราะฉะนั้นไปติดตามกันได้แล้วก็นะครับรถ ที่มีขายแล้วก็ทางผมมีทีมงานพร้อมแกงนี่นาบอกเลยประเทศไทยสบัดพร้อมเสิร์ฟใครพร้อมฟิตฟิตก็ทักมา i'm simple out of don't bed flowers wanna paint don't you smiling they they What's my so I get getting I got lost to it in a moment. But now I'm alone in a